ก็รอวินหน่อยก็
แม่มันจะชิงช้าสวรรค์นี่
ครับ โอ้
แต่ว่าจะ
เอาไหมไอติม เอาไอติมไหม
แม่ทานน้ำไทย ก็อยากไปต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาให้จับปลา มาขี่ชิงช้าสวรรค์นี่เร็ว วิน
อยากเล่นอันเนี้ยแม่
พ่อพาไปขี่ชิงช้าไปลูก
แม้เธอไม่ได้ แม้ฉันจะเป็นแค่เพียงคนเดียวที่เธอนั้นมองผ่าน ขอเธอได้รับรู้แม้จะอีกนานแสนนานสักเท่าไร
กวินมานี่เร็วลูก
โปรดจงให้ฉัน
เวียนเวียนมานี่เร็ว กวิน
ฉันจะปลอบโยนหัวใจ จะเก็บไว้และใจ
120แพง
ไปถ้างั้นเรากลับ
ครับ
กลับไม่มีอะไรขายเลย
ทำเหมือนงานวัด
แต่ว่ามันยังไม่เปิดเต็มที่ไงก็เลยไม่เยอะ ไป พาลูกไปเถอะ
ป้าเหมยป้าลูกป้า
กวินครับกวินไป ไปขี่อันนั้นไปวินไปวินกวินเหมยไปดึงน้องมาลูก ป้าพ่อไปแล้วนะมานะเหมย ปะโก้ออกดีกว่าปะ
หวาน
มันร้อนนะ มันแพงเกินลูกปะ ไปกินข้าวดีกว่าลูกปะเดี๋ยวพ่อพาไปขี่อยู่งานวัดอยู่ตรงนั้นน่ะ งานวัดอันอยู่
แม่อยากซื้อนะแม่
ก็วิ่งมาดิเอาน้ำมีอยู่ในกระเป๋าปะ ปะ
มันเดินกันมันเดินกัน